เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับตัวเกม AFK Journey ที่มีการเปิดให้บริการในเซิร์ฟเวอร์ global หรือว่าโซนไทยกันแล้วใช่ไหมครับ หลายๆคนในช่วงนี้กำลังสุ่มหาตัวละครอย่างบ้าคลั่ง แล้วบางคนนะครับกำลังจัดทีมผ่านด่านกันอยู่เว้ย และบางครั้งนะครับการจัดทีมผ่านด่านเนี่ยทำไมเราถึงผ่านด่านไม่ได้ ทั้งๆที่เราเนี่ยพลังก็สูงกว่าด่าน ตัวละครบางตัวครับพลังสูงมากๆ แต่ทำ damage ได้น้อย ซึ่งในวันนี้ครับผมมี trick ไม่ลับมาฝากเพื่อนๆจะเป็น trick อะไรและทำได้ด้วยวิธีไหน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวฟังเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทำการเกริ่นไปนะครับผมว่าวันนี้เราจะมาแชร์ trick ไม่ลับจัดทีมผ่านด่านแบบ Easy สำหรับสายฟรี และสายเติมบางท่านที่กำลังติดด่านอยู่ไปต่อไม่ไหวด่าน AFK เนี่ยทำไมมันผ่านยากจังเลย ในวันนี้นะครับผมมี trick ที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับเราจะพูดถึงการสุ่มตัวละครกันก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับการสุ่มตัวละครครับตัวละครในเกมครับมันจะมีทั้งหมด 4 ตู้ ซึ่งแต่ละตู้ครับมันจะมีการสุ่มที่ใช้ของที่แตกต่างกัน โดยปกติแล้วเราจะเริ่มตู้แรกด้วยตู้ถาวร เราจะต้องทำการสุ่มตู้ถาวรเนี่ยให้ได้ประมาณ 30 ครั้งนะครับเพื่อปลดตู้ rate up ก่อนเนาะ แล้วหลังจากปลดที่ตู้ rate up เสร็จแล้วครับ คุณจะต้องสะสมตั๋วนะครับเพื่อสุ่มในส่วนของตู้มหากาพย์ซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถเลือกตัวละครที่เพื่อนๆต้องการ หรือว่าตัว meta ที่ทั้งผมแนะนำหรือว่าเพื่อนๆท่านอื่นแนะนำก็สามารถเลือกได้ก่อนนะ หลังจากที่เราได้ตัวละครที่เราต้องการแล้ว จริง ๆ แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นระดับ S ทุกตัวภายในทีมก็ได้ครับ เอาเป็นระดับ S ที่เป็น DPS สัก 1-2 ตัวนะครับที่เหลือเป็นระดับ A ก็เพียงพอเนาะ หลังจากที่เราได้ตัวละครแล้วนะครับเพื่อนๆ เราจะไปทำการปั้นตัวละครสำหรับการปั้นตัวละครนะครับระบบในตัวเกมเนี่ยมันจะมีในส่วนของระบบที่มีชื่อว่าการสั่งพ้อง การสั่งพ้องในที่นี้ครับคือตัวท้ายในตัวที่ 5 ของทีมเพื่อนๆครับเลเวลเท่าไหร่นะครับตัวที่เหลือภายใน ID ของเพื่อนๆนะครับจะเลเวลเท่ากันทั้งหมด โดยที่ตัวละครที่เพื่อนๆสามารถปั้นพลังได้สูงสุดนะครับเลเวลจะต้องห่างกันไม่เกิน 10 เลเวลซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถเลือกตัว DPS หลักของเพื่อนๆได้เลยนะครับในกรณีนี้ผมเลือกในส่วนของเซเซียแล้วที่แบบลำดับสูงขึ้นแล้วก็ damage ช่วงต้นได้ค่อนข้างแรง แต่ถ้ารู้สึกว่าผมจะต้องไปทำการตีบอสครับผมก็จะสลับกับลิลลี่เมย์นะครับสามารถสลับตัวละครแบบนี้ได้นะครับเมื่อสลับแล้ว status ก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆครับก็สามารถไปดูรายละเอียด status ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ก็จะมีรายละเอียด status ให้เราดูนะครับว่าเนี่ยความเร็ว attack เป็นไงค่า cri เท่าไหร่นะครับติด cri ได้ง่ายหรือเปล่า อันนี้ก็คือสามารถสลับกันได้เนาะแล้วก็พลังก็จะสูงขึ้น เมื่อเรารู้แล้วนะว่าจะต้องปั้นตัวละครยังไง หลังจากนั้นครับต่อมาครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของอุปกรณ์ในส่วนนี้ครับมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับจะทำให้คุณเนี่ยผ่านด่านได้ง่าย หรือว่ายากก็ขึ้นอยู่ในส่วนนี้เลยนะครับผมนั่นคือการเลือกอุปกรณ์อะไรก่อนดี ในส่วนนี้ครับถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำเป็นในส่วนของอาวุธสายตีไกลและก็สาย damage นะครับต้องดูก่อนว่าคุณจะเล่นอะไรเป็น DPS นะครับไม่ว่าจะเป็นจอมเวทนักธนู rogue หรือแม้กระทั่งนักรบนะครับตัวหลักเพื่อนๆเป็นตัวอะไรนะครับถ้าตัวหลักเพื่อนๆนะครับเป็นตัว นักรบนะครับหรือว่าเป็นเนี่ยเป็นเบอร์ทูสนะครับหรือว่าตัวอื่นๆอะไรก็ตามครับเราก็จะใช้ในส่วนของอาวุธหลักตรงนี้ไปก่อนนะครับคือในส่วนของการอัพอาวุธเนี่ยมันจะมีลำดับการอัพที่แตกต่างกันนะครับบางอันอัพดาบไปก่อนนะครับอันดับแรกก็คือดาบเนี่ยจะได้รับในส่วนของ Attack แล้วก็ค่า cri เนาะแล้วก็มือเนี่ยครับมันจะมีค่า cri ต้านเวทกำไลนะครับมันจะมีพลังกายเนี่ยพวกแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะให้ค่าสถานะที่แตกต่างกันในส่วนนี้ครับเพื่อนๆก็จะต้องเลือกว่าเพื่อนๆจะเริ่มด้วยตัวอะไรของผมเนี่ยเล่นในส่วนของนักธนูนะครับแต่ผมเลือกในส่วนของอาวุธหลักของธนูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาปั้นตัวที่ 2 คือสาย Rogue เนาะสาย Rogue ก็จะเป็นดาบนะครับผมนี่ผมก็จะเลือกปุ๊บจากนั้นผมก็กดคำว่าใช้งานได้เลยจากนั้นผมก็จะได้รับอาวุธมา แล้วเอาไปเปลี่ยนให้กับ Rogue นะครับเพราะว่า Rogue ผมมีหลายตัวละครมากๆครับลิลี่เมย์ก็อยู่หนึ่งในนั้น แล้วทำการย่อยที่เหลือทิ้งได้เลยครับแล้วก็ที่เหลือเราสามารถหลอมขึ้นได้ แต่ผมจะขึ้นภาพลำดับการอัพให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเวลาเราอัพเนี่ยเราจะเริ่มอะไรเป็น 1 2 3 4กันก่อนนะครับ อันนี้เพื่อที่จะประหยัดทรัพยากรแล้วก็จะทำให้คุณเล่นง่าย ช่วงแรกจะต้องทำตามนี้ไปก่อน แต่พอเราเล่นไปสักพักเนี่ยเราค่อยเปลี่ยนไปทำวิธีอื่นได้นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วอุปกรณ์ของทุกคนเนี่ยจะอัพตันทั้งหมดแน่นอนนะครับเพื่อนๆอันนี้คือในส่วนของอุปกรณ์ เมื่อเราเสร็จในส่วนนี้แล้วนะครับ เราจึงจะไปทำการลงด่าน AFK นั่นเองสำหรับการลงด่าน AFK นะครับ เพื่อนๆสามารถกดท้าทายแล้วก็ไปดูในส่วนของการจัดทีมได้นะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูในการจัดทีมครับให้เพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของตัว i ทางด้านซ้ายก่อนนะฮะคลิกเข้าไป อันนี้คือด่าน AFK 225 ครับ พลังศัตรูนะครับอยู่ที่ประมาณ 65,414 นะ เราสามารถดูได้เลยครับว่าศัตรูเนี่ยมีตัวละครอะไรกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเซตที่เราสามารถเห็นเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายตีไกลนะครับ ก็คือมาริลีน อันนี้เก่งเป้าหมายเดี่ยวเป็นนักธนูสายกายภาพ ส่วนตัวนี้ครับเป็นตัว buff ครับสโมกี้นะครับ เป็นตัว buff สนับสนุนสายเวทระยะ 8 เนาะ แล้วก็ตัวนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่จะจอโจนใส่ศัตรูนะครับอันนี้ก็จะเป็น status เราสามารถดูในส่วนนี้ก่อนได้นะ แล้วก็เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเราจะต้องเจอตัวอะไรบ้าง จากนั้นครับให้เพื่อนนะครับกดท้าทายไปได้เลย เพื่อนๆกดท้าทายมาครับให้เพื่อนนะครับดูทางด้านซ้ายบนนะครับผมนี่ในส่วนนี้ครับมันจะเป็นในส่วนของโบนัสสังกัดสำหรับโบนัสสังกัดครับถ้าเราใส่ตัวละครฮีโร่ที่เป็นตัวเดียวกัน 3 ตัวขึ้นไปครับเราจะได้รับ damage นะครับที่เป็น Attack แล้วก็ SP ตามโบนัสสังกัดนั่นเองเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างใส่ให้กับเพื่อนๆดูเนาะถ้าผมใส่ในส่วนของเผ่า Beast 3ตัวปุ๊บนี่นะครับผมจะได้ในส่วนของ Attack 10% นะครับแล้วก็ SP 10%และในส่วนของกลยุทธ์สังกัดนะเพื่อนๆ สังเกตไหมว่ามันจะมีในส่วนของการเพิ่ม damage 15%เมื่อเป้าหมายนะครับแพ้ทางสังกัดของท่าน แล้วก็ลด damage 15%เมื่อเป้าหมายชนะทางสังกัดของท่าน สังกัดที่เราจะต้องเจอนะครับก็คือในส่วนของเผ่า Beast นะครับแล้วก็เผ่ามนุษย์นะครับนี่ก็เป็น Beast กับมนุษย์ เผ่าที่สามารถได้เปรียบที่สุดครับก็จะเป็นนี่นะฮะเผ่า Undead นะครับนี่ก็จะได้เปรียบที่สุดครับเป็นดวงตาเนาะเราก็จะทำการจัดทีมดวงตาลงไปครับนี่เซอร์เซียเราได้ทุกคนแน่นอนนะครับจากนั้นนี่ตัวนี้ตีไกลได้แรง แล้วก็เอาเป็นเผ่าเดียวกันก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเวลาเราจัดในส่วนของเผ่าเดียวกันเนี่ยเราก็จะไม่เสียเปรียบแล้วก็ไม่ได้เปรียบนะ ผมก็จะจัดลงไปปุ๊บนี่3ตัวละ ผมก็จะได้รับในส่วนของโบนัสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมอยากได้ buff ขึ้นมาไว้ทุกคน ผมก็จะเอาในส่วนของสโมกี้นะครับมา buff พลังโจมตีนะครับผมนี่สโมกี้เข้าไป แล้วก็ตัวหนึ่งครับตัวนี้นะฮะลองเซตประมาณนี้ดูก่อนนะครับว่าเราสามารถผ่านได้หรือเปล่า เมื่อเราจัดแล้วนะครับก็กดต่อสู้ไปได้เลย ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถกด auto ได้นะครับแล้วก็ การเปิดใช้งานจะเปิดเป็นในส่วนของการ buff เลือดก็ได้เป็น speed โจมตีก็ได้หรือว่าเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับเมื่อเราลงมาแล้วนะครับเราก็จะมาดูว่าเนี่ยตอนเนี้ยเราเสียเปรียบตรงไหนนะครับตอนนี้ที่เราเจอหลักๆคือเราเสียเปรียบการโจมตีระยะไกลเว้ยเห็นไหมการโจมตีระยะไกลเนี่ยจะทำ damage ได้แรงมากๆครับจะสังเกต damage นะพวกนี้จะเป็นการโจมตีระยะไกล แล้วเราเนี่ยยืนรับ damage ไม่ไหวครับนั่นคือในส่วนของป้องกันถ้าเพื่อนรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมเนี่ยยืนรับ damage ไม่ไหวผมจะทำยังไงให้กดไปที่คำว่าบันทึกครับอันนี้ก็จะเป็นเซตทีมคนที่ผ่านด่านเนาะ เราก็มาดูแนวโน้มความเป็นไปได้หน่อยละกันว่าเอ้ยคนที่ผ่านเนี่ยเขาจัดเซตประมาณไหนแล้วก็องศาการวางตัวละครวางในรูปแบบอะไรนะครับเมื่อเราใส่แล้วเราก็กดคัดลอกได้เลยกดคัดลอกซึ่งไอ้ตรงนี้ครับไอ้คาถากำแพงเหล็กเนี่ยครับมันจะมีหลักๆครับก็คือในส่วนของเนี้ยที่เป็นปลุกตื่นเนี่ยจะเป็นการฟื้นฟู SP เนาะอันนี้รู้แจ้งก็จะเป็นความเร็ว Attack อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของว่องไวและก็พลังกายครับ ก็เลือก buff ประมาณนี้ลองเซตที่เขาแนะนำหน่อยนะกันครับอันนี้เราจะได้ buff เป็น Attack 10 นะครับ SP 10 ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาได้ buff เป็น Attack 14 แล้วก็ SP 14 ครับ buff เขาค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาวางตัวละครเยอะนะฮะแล้วก็ลองกดต่อสู้ไปได้เลยเมื่อเรากดต่อสู้ครับเราก็มาสังเกตว่าตัวละครของเราเนี่ยโอเคเป็นกระจุกการมี buff ถึกขึ้นกว่าเดิมแต่ตอนนี้คือโหโดนฟันทีเดียวตายได้ buff มาปุ๊บโอเคไหวไหมตอนนี้ตัว damage หลักๆผมก็ตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีแท้งที่เป็นตัวยุยุนะครับเขาพอยื้อได้อยู่รู้สึกว่าจะยืนไม่ไหวนะครับตอนนี้คือเราเสียเปรียบตัวตีไกลนะครับเราอาจจะต้องหาตัวล้วงเข้าไปมันก็จะมีตัวล้วงเราก็ลองจัดตัวอื่นเข้าไปครับตัวที่ผมสามารถนำมาล้วงได้ก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะฮะนี่ พาแลนที่เป็นสายมนุษย์นะครับก็สามารถไปล้วงได้แล้วก็จัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะ copy เซตของคนอื่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็กดต่อสู้ไปได้เลย เราก็มาดูกันครับว่า เราเจอเนี่ยเห็นไหมฝั่งนั้นเขาตีไกลใช่ไหมครับแล้วเขาก็มี buff รัวๆเราจะต้องเคลียร์ให้เร็วครับปุ๊บโอเคฝั่งตรงข้ามตายหนึ่งแล้วกดนี้นะครับเราอัญเชิญใส่ตัวแนวหลัง นี่ อัญเชิญใส่แนวหลังมาล้วงแล้วนะครับปุ๊บอันนี้ก็จะเป็น buff heal นะครับวางได้แค่ทางขวา ขยับขวาแล้วก็ heal เพื่อนร่วมทีมมาตอนนี้ damage ฝั่งตรงข้ามครับโซกัสแถวหลังเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ กด buff ไปได้เลย อันนี้ก็รีใส่ไป ปึ้ม บางครั้งเราจำเป็นจะต้องกดเองนะครับ แล้วก็heal ตัว summon เรานะครับโอ้โหได้เลือดอีก 400,000 เรียบร้อยครับแค่นี้เราก็สามารถผ่านมาได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการจัดง่ายๆนะครับผมก็คือเราจะต้องดูว่าแถวหลังเนี่ยเราเจอตัวอะไรและเราแพ้ทางแบบไหนถ้าแถวหลังเนี่ยคือตัว damage ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัว summon ครับไปล้วงฝั่งตรงข้ามเมื่อเราล้วงครับโอกาสที่เราจะชนะมันก็จะมีสูงมากกว่านั่นเองนะครับหรือว่าใครที่คิดว่าเราค่าพลังสูงแล้ว damage แรงแล้วเราก็สามารถใช้วิธีในส่วนของการ auto ไปได้แต่สุดท้ายแล้วนะครับการ auto มันก็ไม่สามารถทำให้เราชนะทุกๆด่านเสมอไปนอกจากคุณจะอัพตัวละครตันทุกตัว แบบสุลต่านไอ้นั่นก็คือจะทำให้คุณชนะนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิควิธีการผ่านด่านนั่นเองนะครับผม ที่เหลือก็ลองอัพขั้นตัวละครถ้าใครรู้สึกว่าทำตามผมแล้ว แล้วก็ยังไม่ผ่านครับ คุณก็มาทำการอัพตัวละครอัพขั้นอัพอุปกรณ์ตามลำดับที่ผมเคยอธิบายไปในช่วงต้นเนาะ แล้วก็อย่าลืมสำรวจแผนที่ครับเพื่อรับทรัพยากรอื่นๆเพิ่มเติมภายใน map หลังจากที่เราได้ทุกอย่างเรียบร้อยครับ เราก็เอามาอัพตัวละครแล้วไปลงกันต่อได้ หรือจะใช้วิธีการบอทไปก่อนครับ แล้วก็ค่อยมาเก็บอุปกรณ์ที่เราบอทไปประมาณสัก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะสามารถผ่านด่านเหล่านี้ได้ง่ายแล้วก็ easy มากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ